Hello everyone สวัสดีครับ ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่ ห้า นะครับ ที่เราได้เรียน DLTV กันนะครับเราไปดูใบงานกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ YouTube The Bright English by KruBall นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ โดยสามารถ แอดไลน์มาได้นะครับ แอดไลน์มานะครับ ทักทายกันได้นะครับ อ่ะ เริ่มใบงานแรกนะครับ ก็จะมี Family Tree มาให้เราดูนะครับ แล้วก็เราเติมคำลงไปนะครับ อ่ะลองดูกันเลยนะครับ Father อ่านี่จะเป็นการวงคำศัพท์ก่อนนะครับ Uncle Grandfather Sister Cousin Grandmother Brother Aunt Mother แล้วก็เติมคำนะครับ Emily is my mother จากการดูใน Family Tree เมื่อกี้นะครับ Jason is my father Ethan is my brother Laura is my aunt Anthony is my uncle Jessica is my cousin James is my cousin Maya is my sister Scott is my grandfather Sarah is my grandmother ต่อไปนะครับไปงานต่อไปนะครับไปงานที่สองนะครับอ่าโอเคนะครับมาดูกันเลย รูปแรกนะครับ short hair ผมสั้น long hair ผมยาวนะครับ curly hair ผมหยิกนะครับ straight hair ผมตรงนะครับผมตรง straight แปลว่าตรงนะครับต่อไป freckles freckles แปลว่ากระนะครับกระที่หน้านะครับสังเกตนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ glasses อ่าแว่นตานะครับใส่แว่นตาไปงานที่สามนะครับให้อ่านประโยคแล้วก็จับคู่นะครับให้อ่านประโยคแล้วจับคู่ให้ตรงกับภาพนี้นะครับมี A ถึง H นะครับมาดูกันเลยคำตอบนะครับข้อหนึ่งนะครับ She has got short blonde hair and blue eyes อ่า H นะครับอ่าเฉลยกันไปเลยนะครับ number two นะครับ E He's wearing glasses and has got a beard and mustache อ่าครับ สี่นะครับ She has got long blonde hair and blue eyes. He's wearing sunglasses. กับ G นะครับ ต่อไปนะครับ ลองดูไปเลยแล้วกันนะครับ He has got gray curly hair and he wears glasses. Six นะครับ F She has got brown hair and she wears pink earrings. Seven. He has got short brown hair and black eyes. Eight. She has got gray hair and she wears glasses. A นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นงานที่สี่นะครับ ให้วาดรูปนะครับ พ่อหรือแม่แล้วก็บุคคลที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ของแต่ละคนเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ นี่สมมติเป็นรูปรูปแม่แล้วกันนะครับ สมมตินะครับก็วาดไปนะครับ แล้วก็บรรยายด้วยนะครับ อ่ะก็ถ้าเป็นวาดรูปแม่ก็เขียนว่า this is my อ่ะก็เป็นคำศัพท์นะครับ พ่อแม่หรือคนที่รู้จักนะครับ อันนี้เป็น อ่าโครงมาก่อนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษของบุคคลนั้นนะครับ นี่ลักษณะของหน้าตาผมนะเป็นต้นนะครับ อ่าแล้วก็ตรงถัดไปคืออาชีพนะครับ job นะครับ แล้วก็ สถานที่ทำงานนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างประโยคนะครับ This is my mother นะครับ จากที่เราวาดรูปเมื่อกี้นะครับ อ่าเนื่องจากตรงนี้ mother เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นแม่ก็ต้องเป็น her นะครับขีด his ออก his เนี่ยก็จะเป็น ผู้ชายนะครับ หรือจะเป็นพ่อนะครับ นี่เป็นแม่ก็ใช้ her นะครับ Her name is อ่าแล้วก็ชื่อแม่เป็นภาษาอังกฤษชื่อเล่นนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ she นะครับ she is has got short black hair อ่านะครับสมมติว่ามีผม สั้นนะครับ สีดำนะครับ and black eyes ตาดำก็ว่าไปนะครับ black eyes แล้วก็ she นะครับ she is a teacher นะครับ ตัด นะครับ ตัด and ออกนะครับ นะครับ she is a teacher. She she นะครับ She works at the school นะครับ เป็นต้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะนะครับ นักเรียนนักเรียนสามารถสอบถามครูบอลได้นะครับที่ Facebook นะครับ The Bright English โดยครูบอลนะครับ ถ้าทักมาได้ก็เดี๋ยวจะลองดูให้นะครับ ต่อไปไปงานต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับนิทานนะครับ Goldilocks and the Three Bears นะครับ ให้เลือกตอนที่ชอบที่สุดจากเรื่อง Goldilocks and the Three Bears นี้นะครับ แล้วก็วาดเขียนบรรยายภาพนะครับก็เลือกลงมาเลยแล้วกันนะครับ โดย ประโยคเนี่ยเขาจะมีอยู่ในใบความรู้อยู่แล้วใน DLTV นะครับสมมติตัวอย่างเช่นครูเอาในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่กอริลล็อกกำลังนอนอยู่ แล้วก็มีหมีสามตัวนี้ก็มาเจอพอดี แล้วกอริลล็อกก็ฟื้นก็พอตื่นขึ้นมาก็เห็นเนี่ยนะครับประโยคก็ตามนี้เลยนะครับ จากในใบความรู้นะครับ And the three bears came home. They saw Goldilocks on the bed and Goldilocks went home นะครับ but no one was at home นะครับเมื่อหมีมาถึงบ้านนะครับ ก็เห็นกอริลล็อกอยู่บนเตียงกอริลล็อกก็เห็นปุ๊บก็ตกใจก็วิ่งหนีไปนะครับโอเคนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับของป .สี่ นะครับโอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคราวหน้านะครับ สัปดาห์หน้านะครับ See you later.